อ่ะ สวัสดีสายฟรี มีคนบอกว่าสายฟรีเล่นได้ไหม หาไม่เจอซื้อตั๋วยังไง มันไม่ใช่เหมือนแอปเดิมแล้วนะ ที่ต้องไปกดซื้อตั๋วราคาศูนย์บาท แค่หาเบราว์เซอร์มานะ อย่าเปิดลิงก์ผ่าน Facebook ผ่านเพจอะไรนะ เข้ามาเบราว์เซอร์ เบราว์เซอร์คืออะไรนี่ไง Google Chrome Safari อินเทอร์เน็ต Samsung อะไรก็ได้ที่คุณไว้ search นู่นนี่อ่ะ แล้วก็กด GG Live app กดแล้ว ถ้าเคยล็อกอินผ่าน จี จี App มาก่อนอ่ะ ใช้ล็อกอินเดิมเลย ก็กดล็อกอิน แล้วก็เนี่ยง่ายๆเลย Connect with Social อ่ะ ก็คือเคยใช้ Gmail อะไรก็กด Gmail จะใช้ Facebook ก็กด Facebook ใช้ Twitter ก็กด Twitter นี่แอดกด Twitter นะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย เพราะมันพยายาม sync กับ Twitter Account ที่เราเปิดไว้ ปรื๊ดเสร็จแล้วทีมเราก็จะมา เข้ามาหน้านี้แล้วก็งงว่า เฮ้ย ต้องซื้อตั๋วเหรอ ไม่ต้อง ถ้าอยากซื้อตั๋วก็ค่อยว่ากัน แต่ถ้าอยากเล่นฟรีเนี่ย ก็กดทีมของฉันเลย กดทีมของฉันเนี่ย มันจะมี game week กับทัวร์นาเมนต์ สมมุติอยากจัดทัวร์นาเมนต์ก่อน ก็กดเข้ามา free team แล้วก็กดว่าเริ่มจัดทีมเห็นไหมมี ticket หนึ่งใบ ก็กดเข้ามาเลย ต้องทำอะไรก่อน อ้าว ต้องใส่รูปก่อน แล้วก็ตั้งชื่อทีม จัดทีมของคุณมาแล้วเห็นไหม แค่นี้ก็สามารถจะมีฟรีทีมได้หนึ่งทีม อย่าลืมกดยืนยันนะ เพราะถ้าไม่กดยืนยันทีมที่เราจัดไว้มันจะหายอะสุ่มเอาก็ได้ เห็นไหมว่าสุ่มมันเจ๋งมากเลย เห็นไหมตอนเนี้ย อ่ะ ทีนี้ก็กดยืนยันไม่งั้นทีมจะหาย กดยืนยันแล้วเปลี่ยนตัวได้เสมอนะ เปลี่ยนยังไง นี่ไง เข้ามาคำว่าเปลี่ยนตัวก็เข้ามาเปลี่ยนได้เลย แล้วก็กดยืนยันอีกที ทีนี้แบบ game week ก็ทำได้เหมือนกัน ก็กดฟรีทีม แต่เนี่ยแอดจัดไปแล้ว แอดก็เข้ามาดู เห็นไหม มันก็เหมือนเดิม เปลี่ยนตัวได้ อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยน แล้วก็กดยืนยัน แค่นี้เองสายฟรีแล้วก็เล่นได้เสมอนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า